สวัสดีค่ะ คลิปพิเศษมาแล้วนะคะสำหรับคลิป ห้า ราศีดวงเฮงมีลุ้นรับโชคใหญ่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ราศีไหนบ้างที่จะติดอันดับ หนึ่ง ใน ห้า นะคะ ที่มีลุ้นรับโชคใหญ่งวดนี้ โดยคลิปนี้ค่ะแม่หมอจัดลำดับดวงด้วยการใช้ไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลประกอบกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะ ช่วยทำให้ทุกท่านนะคะได้มีแนวทางในการที่จะเสี่ยงโชคนะคะ นะถือเป็นการ เอ่อ เปิดไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นดูเป็นแนวทางเท่านั้น หรือจะดูกันเพื่อความบันเทิงล้วนๆเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้จะเน้นในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ตามคำแนะนำจากหน้าไพ่นะคะ เอ่อ ท้ายคลิปยังคงมีเลขเด็ดหรือเลขนำโชคให้ด้วยนะคะ เป็นเลขเด็ดหรือเลขนำโชคจากทั้งไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่โชคดีมีสุขนะคะ ให้นำไปประกอบการพิจารณากันนะคะ ชอบหรือไม่ชอบก็ลองลุ้นกันดูค่ะ เราจะมาเริ่มที่อันดับที่ห้า อันดับที่ห้านะคะ ได้แก่ลัคนาราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกก็ได้นะคะ ถือว่าติดอันดับห้าค่ะ ที่มีลุ้นรับโชคใหญ่งวดหนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะนะโชคลาภของคุณนะคะเอ่องวดนี้การเสริมดวงเรื่องของโชคลาภนะ จะเป็นการทำบุญในการช่วยเหลือสัตว์จรจัดนะคะนะสุนัขนะคะ แมวหรืออะไรก็ได้นะคะ สัตว์ที่เป็นสัตว์จรจัด หรือว่าท่านไหนที่เออแถวแถวบ้านก็ไม่ค่อยมีสัตว์จรจัดมาเท่าไหร่นะคะ พอที่จะได้ให้ข้าวปลาอาหารนะคะ เราก็สามารถที่จะบริจาคทำเงินนะ ทำบุญกับสมาธิเอ่อมูลนิธินะคะ มูลนิธิที่นะดูแลสัตว์จรจัดนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือเป็นการเสริมดวงเฉพาะนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกงวดนี้ โชคลาภมาจากการเดินทางค่ะสำหรับชาวพิจิกนั้นหลายๆท่านอาจจะ ไปเสี่ยงดวงนะคะในช่วงที่มีการเดินทางหรืออาจจะใช้คำว่าคุณต้องมีการเดินทางก่อนในเดือนนี้ใกล้ไกลก็ได้นะคะนะพอเราเดินทางปุ๊บเนี่ยโชคลาภมันจะเข้ามาละนะคะแล้วก็เลขนำโชคของคุณนะคะก็คือเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถเรื่องของยานพาหนะนะคะอาจจะเป็นส่วนยานพาหนะเป็นรถของคุณหรือเป็นรถที่คุณใช้เป็นประจำซึ่งเราอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของก็ได้แต่ว่าคุณใช้งานเป็นประจำนะคะแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชายค่ะ เป็นผู้ชายวัยกลางคนนะคะจะผิวเข้มหน่อยนะคะดำแดงเนาะเป็นคนพูดน้อยนะหน้าออกจะดูดูเงียบๆนิ่งๆเป็นคนพูดน้อยดูเคร่งขรึมนะคะเป็นแบบสไตล์แบบพูดออกมาแล้วก็เออมันก็อาจจะไม่ค่อยน่าฟังนะเพราะเขาเองเขาจะเป็นคนค่อนข้างที่จะขวานผ่าซากนะคะพูดก็จะไม่ใช่ไม่ใช่คนพูดเพราะไม่ใช่คนพูดแบบเบาๆอาจจะมีกระโชกโฮกฮากบ้างแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะผู้ชายคนนี้จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณนะยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเฮงๆทุกท่านนะคะ อันดับที่สี่ค่ะ ได้แก่ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ การเสริมดวงโชคลาภของคุณในงวดนี้นะคะ คือการขอพรจากพระพุทธรูปนะพระพุทธรูปที่คุณเคารพบูชานะคะ หรือหลายๆท่านอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะต้องเอ่อไปตระเวนนะคะทำบุญอะไรต่างๆนานาหรือไปตระเวนขอพรนะคะเราอาจจะใช้วิธีนะทำบุญตามกำลังทรัพย์ของเรานะคะตามที่เราสะดวกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะยังไงก็ลองดูนะคะการขอพรจากพระพุทธรูปที่เราเคารพบูชานะคะนำโชคลาภมาให้ เลขเด็ดๆของคุณหรือว่างวดนี้ต้องบอกว่าจะมีคนนำโชคลาภมาให้โดยเฉพาะนะโชคลาภที่มาจากคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะนะอาจจะเป็นลูกหลานบริวารหรืออาจจะเป็นคนรอบข้างบางคนก็นะพอคุณเป็นหัวหน้านะลูกน้องบริวารที่อายุน้อยกว่านะคะก็จะนำโชคลาภมาให้นะอาจจะมีเลขเด็ดๆมาบอกนะคะหรือบางท่านที่มีลูกหลานบริวารก็อาจจะซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ งวดนี้นะคะซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้หญิงค่ะผิวขาวท้วมๆหน่อยนะคะไม่ผอมนะคะขาวท้วมแต่ว่าจุดเด่นของเธอคือแต่งตัวดีดูหรูหรากรุยกรายนะคะเครื่องประดับอะไรพวกนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มนะคะจัดเต็มเลยทีเดียว นะและควรจะเป็นร้านที่ ตั้งอยู่ เรียงรายกันหน่อยนะคะคือคือหลายๆร้านอยู่รวมๆกันแล้วคุณเองคุณพอคุณไปถึงเนี่ยคุณต้องเลือกนะคะนะต้องได้เลือกนะลักษณะการซื้อลอตเตอรี่แบบนี้ตามร้านแบบนี้นะคะจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านค่ะ อันดับที่สาม ลัคนาราศีพฤษภนะคะงวดนี้ติดอันดับที่สามค่ะการทำบุญเสริมดวงโชคลาภของคุณนะคะไพ่ออราเคิลแนะนำให้ช่วยเหลือสัตว์จรจัดนะคะนะหรือช่วย บริจาคเงินให้กับมูลนิธินะที่ดูแลสัตว์จรจัดต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โชคลาภของคุณงวดนี้ต้องบอกว่า จะเด่นในเรื่องของการอธิษฐานจิตค่ะการอธิษฐานจิตคือการที่บางทีเราเราสวดมนต์นะคะสวดมนต์ไหว้พระปกตินี่แหละนะหลังจากสวดมนต์ไหว้พระเสร็จนะคะก็ขอพรพรเดิมซ้ำๆที่คุณต้องการนะคะมีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะคะซึ่งก็ก็อยู่ที่พื้นดวงของคุณด้วยนะคะมากน้อยอยู่ที่พื้นดวงเราด้วยนะรวมถึงงวดนี้ต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงชาวพฤษภนะคะลางสังหรณ์ของคุณแม่นยำมากให้เชื่อในลางสังหรณ์เชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเองนะหรือบางท่านก็อาจจะมา ลางสังหรณ์ของคุณก็อาจจะแนะนำคุณในในลักษณะของความฝันก็ได้ต้องบอกว่ามีความแม่นยำสูงมากเชื่อตัวคุณเองได้เลยแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายพฤษภล่ะผู้ชายพฤษภต้องอาศัยผู้หญิงนะคะนะผู้หญิงที่จะคอยมาเสริมดวงโชคลาภให้กับคุณนะคะ ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้หญิงแน่นอนค่ะ ขาวนะออกแนวขาวซีดด้วย ขาวซีด ผอม โปร่งนะคะแล้วก็จะดูเป็นคนที่ลึกลับแล้วก็มีเสน่ห์นะคะอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่สดใสร่าเริงนะคะแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ที่น่ามองมีเสน่ห์นะคะผอมรูปร่างอาจจะโปร่งบางนะแล้วก็จะขาวๆซีดๆหน่อยนะเหมือนเหมือนเหมือนคนกลางคืนนะคะนะผู้หญิงคนนี้แหละจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณได้ก็ต้องลองหาดูนะคะ มาถึงอันดับที่สองค่ะอันดับที่สองได้แก่ชาวลัคนาราศีตุลค่ะนะชาวราศีตุลงวดนี้นะคะการเสริมดวงโชคลาภของคุณคือการถือศีลนะคะนั่งสมาธินะคะภาวนานะคะสามวันห้าวันนะคะแล้วแต่เราสะดวกแล้วแต่จะมีเวลานะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะในการเสริมดวงโชคลาภ งวดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ขอพรพระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชานะคะมีโอกาสที่จะสมปรารถนานะคะนะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ต้องบอกว่ามากน้อยจะอยู่ที่พื้นดวงแต่ละท่านด้วย นะแล้วก็งวดนี้นะคะเลขเด็ดๆของคุณจะเป็นเลขเดิมค่ะ เลขที่เคยให้โชคกับคุณนะไม่ว่าจะรางวัลไหนก็ตามแต่นะคะคุณเลือกได้เลยนะเลขที่เคยให้โชคงวดนี้จะกลับมาให้โชคลาภกับคุณอีกรอบหนึ่งนะคะก็ลองดูเนาะ คนขายนะคะคุณซื้อต้องซื้อลอตเตอรี่จากคนขายที่เป็นที่เป็นที่เป็นคนเร่ขายอะค่ะไม่ได้มีไม่ได้ขายเป็นหลักแหล่งไม่ได้ขายอยู่ที่เดิมแต่บางทีเวลาเราไปโน่นมานี่นะหรือบางทีคุณก็ทำงานอยู่ของคุณนั่นแหละแต่ว่ามีคนที่เดินเร่ขายอะไรประมาณเนี้ยนะคะนะพวกพวกคนเร่ขายต่างๆนะคะก็จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้นะคะก็ลองหยิบลองซื้อสักใบสองใบนะคะ อันดับที่หนึ่งค่ะ อันดับที่หนึ่งได้แก่ชาวลัคนาราศีกันนะคะงวดนี้ค่ะไพ่ Oracle นะคะแนะนำในเรื่องของการเสริมดวงโชคลาภของคุณคือการบริจาคโลหิตนะคะหากเราไม่สะดวกก็ใช้วิธีบริจาคเงินนะคะช่วยเหลือสภากาชาดไทยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ โชคลาภนะคะงวดนี้บุญเก่าหนุนนำนะคะนะหลายๆท่านบอกว่าบุญเก่าหนุนนำบุญเก่าที่สั่งสมมาในอดีตบางท่านที่ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองทำบุญมาโดยตลอดอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะแต่บางท่านบอกว่าเออไม่ได้ทำบุญนานละต้องเร่งมือแล้วนะคะเร่งทำบุญนะเพราะเราไม่รู้แหละว่าในอดีตในอดีตของเรานะบางบางมันไม่ใช่แค่อดีตชาตินี้นะมันเป็นอดีตอดีตชาติด้วยนะคะนะมันเป็นบุญเก่าซึ่งเราอาจจะไม่แน่ใจแล้วก็เร่งทำบุญปัจจุบันนะคะให้ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันนะคะ รวมถึงเลขเด็ดๆของคุณเมื่อคุณได้มาแล้วนะคะอย่าลืมบวกไปอีกหน่อยนะคะบางทีมันก็จะมีบวกเพิ่มนะตัวเลขด้วยนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชายค่ะนะท้วมนะคะท้วมอาจจะขาวหรือไม่ขาวก็ตามแต่หรือผิวสองสีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าดูจะจะไม่ค่อยออกไปในทางผิวเข้มสักเท่าไหร่นะคะน่าจะจะเป็นคนท้วมๆนะคะแต่งตัวภูมิฐานดูภูมิฐานดูเป็นคนที่นะมีอันจะกินนะคะแล้วก็ ร้านนะคะร้านต้องขายเป็นหลักแหล่งนะคะยิ่งถ้าเป็นร้านที่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบตั้งโต๊ะขายอะค่ะยิ่งดีนะคะนะเป็นร้านที่เป็นหลักเป็นฐานร้านใหญ่โตประมาณนี้เนาะเออก็ต้องบอกว่านะผู้ชายคนนี้แหละนะจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีกันนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะเลขเด็ดหรือเลขนำโชคจากหน้าไพ่ถ้าจากหน้าไพ่ทาโร่ได้มาสามตัวเลขค่ะหก เก้า เจ็ด หก เก้า เจ็ดนะคะลองนำไปปรับดูในส่วนของเอ่อไพ่ Oracle นะคะซึ่งเป็นไพ่โชคดีมีสุขค่ะนะได้มาแปด แปดค่ะ สี่ แปดและสาม แปดนะคะแปด แปด สี่ แปดและสาม แปดนะลองนำไปพิจารณาดูชอบไม่ชอบยังไงก็หวังว่าจะ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะโอกาสหน้างวดหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ